ข่าวด่วน ระวัง น้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือ สนทช เตือน เฝ้าระวัง น้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ในพื้นที่เสี่ยงจังหวัดน่าน วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมประเทศไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ทำให้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ลุ่มน้ำน่าน ส่งผลให้ระดับน้ำแม่น้ำน่าน สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกา ระดับแม่น้ำน่าน บริเวณสถานีอำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน มีอัตราการเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์หก ถึง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เมตรต่อชั่วโมง ซึ่งคาดว่าวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับน้ำจะสูงกว่าตลิ่ง หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เมตร ดังนั้นขอให้เฝ้าระวัง น้ำล้นตลิ่ง ไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำ และชุมชนริมแม่น้ำน่าน บริเวณ บ้านไหล่น่าน ตำบลไหล่น่าน บ้านดอนชัย ตำบลกลางเวียง ตำบลขึ่ง และตำบลล้าน อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน แจ้งเตือนณวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ